สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องแชนลเพลิน Official บรรยากาศช่วงสามโมงครึ่งสี่โมงแลงครับ แดดร้อนนะครับ ไปไสน้อ โอ้ย อ่ะไปเบิ่งบรรยากาศ ทางบ้านใหญ่เรา ฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ดนี่ ตระกูลฟอร์ดเลยนะเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย อ้าวมาหาตื่นแล้วเหรอ
สวัสดีครับตื่นแต่เช้าเลยครับ ผมซักเสื้อผ้าอยู่เฮ็ดตรงนี้
ได้หรือยังกระเป๋าอ่ะ
ได้แล้วครับ
สุดยอดเลย
มีกระเป๋าแล้ว
โอ้ยบ่ทันไปใส่มาใส่อยู่ใคร
เพื่อนมีขนมเส้นบ่
อยากอยู่เดี๋ยว อันนี้
เอากับน้ำยาปลากระป๋องมาเลย
ไปหับเด็กน้อยบ่นั่น
ใคร
ยายไล่สิไปหับเด็กน้อยติ
โอ้ ไปรับจังได
เอาเห็นยางมาเนาะได้เวลาเนาะ
แต่เวลาถ่ายคลิปข่อยแล้ว
ได้เวลาไปหับเด็กน้อย
ย้ายเด้ไปครับ
เอากุญแจรถมาให้เราโลด
ไป ไปออมสินมาปึงแล้ว ไปจ่ายหนี้
ก็เพิ่นให้เอาเสียนี่ไปนำเด้
บ่แม่น
มาหาว่า
มา
เสื้ออันนั้นน่ะ
ชอบคนชอบคนจีนคนจีนนอนนี่ไงเขาไปกันสามคน
ไป
ไปโหลดบ่ไปนำเด้
เนี่ย
เอาก็ไปตัวหลานเจ้าแม่ยายเออ
เออ เออ
ไปย้าย
สีมาน้ำไผ่พี่พึ่งแล้วก็บ่เอาพยาการแล้วก็บ่เอามาเอาข่อยข่อยขับรถ
เขาว่าให้ย้ายไป
อืม
เดี๋ยวหนูเอาโทรศัพท์ขึ้นไปให้ซ้อมก่อนแล้วเราเราก็ไปกัน
เออย่างเบิ่งเด้อไปผู้เดียว
มันยังคือเก่าอยู่ติ มันบ่ไปทางอื่นแล้วบ่นี่
คือบ่ใส่อันสองถุงเอ๊ะ
ฮะ
เดี๋ยวก็
เดี๋ยวของมากินชั่วโมงชั่วโมงแล้วก็เบิดดอก
เอาห้องหลายๆกระดาษ
กินออก
มาหามาหาก่อน
กินว่ามื้ออื่นครับเดินทางแล้ว มื้ออื่นก็ไปกรุงเทพแล้ว
โอ้ยเนาะ
แต่เขาไปเที่ยวฮ่องกงใช่ไหม
พวกการกินขนมเส้นน้ำปลากระป๋องแซ่บ
เดี๋ยวจักหน่อยก่อน
ปักกันวาง
ถ่ายคลิปก่อน
เขาไปยืน
เอาเงินไปเที่ยวฮ่องกงไว้ได้ลูกเรียนแต่ว่ากันว่า ไม่ได้ไปจักเทียเย็นไล่แล้วบ่มีลูกแต่เรา
โอ้ยบ่มีลูกแต่ว่าอั่น
ไปไปเราก็ไปได้ได้เย็นไล่เนาะ
เด็กเราเยอะ
บ่มีลูกแต่ว่าเด็กหลายคือหยังนี่
เออเด็กก็ตามเดียวเด็กเนาะ
แปดพ่อพ่อเดียว
เอาพยุนเอารถไปหยัง
เออหยุดเอารถมาล่ะ
อ๋อ อ๋อ
รถมันคือดัง
จักบาทเขาซื้อมา
อิหยัง
ช่วงท้ายมันคือดังบัดเนี้ย
เก้าร้อยห้าสิบงามเด้
รถ
น่ารัก
มันได้ถามไม่พออยู่
ผมได้ของ
เมื่อกี้ก็ไปซื้อของใช้พวกยาสระผม ขวดน้อยๆนะครีม ยาสระผมแล้วก็โฟมล้างหน้าแปรงสีฟัน เพราะยาสระผมมันต้องใช้ยี่ห้อเราใช้ คันถ้าบ่ใช้ถ้ายี่ห้ออื่นคันหัวโลด ยาสระผม
มื้อนี้วัน ศุกร์
โอ้
วันศุกร์นี่ไปจอดตลาดนี่ทำเดี๋ยวกินยายถามเดี๋ยวเราซื้อหยังมาไว้ให้ให้ลูกเขยแล้วกิน
มาหากินแล้วบ่
ยายเอาเงินมานำเด้อไปซื้อแนวกิน
มาหากินแล้วบ่ โอ้ย จักสิถ่ายหยังมาหาเอ้ย <laughs>
ผมก็เจาะผู้นั้นผู้นี้ไปผมก็ได้มาเรื่อยๆ
อืม
โอ้มาหาสัมภาษณ์ผู้ใหญ่หมู่บ้านแสนพุ่นเด้
ป๊าด
แสนสามแสนสี่ครับ
กำลังร้อนมันกำลังร้อนช่วงนี้
ผมสัมผัสในน้องๆเขามาเด้
สัมผัสผู้ใด
สัมภาษณ์ผู้ใหญ่
อันพอโจเพิ่นให้โจทย์มาคู่เอกคู่ปอพอกันใส่พอหยุดนี่ผมสิสัมภาษณ์จักหน่อยจักหน่อยสิมีคลิปพอหยุดให้เบิ่ง เอาอีหลี
ประเด็นกำลังร้อนบ่
คือ
อยู่นี่น่ะ เอาไปเก็บ
ให้พอหยุดล้างรถแล้วกัน
เอาลงใส่ แง่แง่
จักหน่อยสอบไปนี่
เพราะว่าบ่ายสาม
ก็บ่ายสามเลย
กลัวเลย
บ่ายสามมื้ออื่นบ่ โอ้โหโอ้โอ้ โอ้ยเสื้อผ้าจะแม่นหลาย
แล้วเราไงเฮาไปตายที่
ตลาดบ้านน้องเกียนเอาเงินไปซื้อแนวกินน้ำเด้อ
ไปไหนมาเบส
ไปดูเด็กรับเพื่อนโชว์ครับ
เขาทำอะไรกันอยู่
กำลังเริ่มทยอยกันมาจะซ้อมเต้นกัน
โอ้ สุดยอดเลย
กำลังจะซ้อมกัน ปอมแปมไปเลยครับ
โอ้ย มันก็เข้าห้องมันตัว
เล็กหน่อยถามหาอยู่
ถามหาใคร
เอางานถามหาปอมแปม
โทรเลยโทรเลย
อติพร
อืม
เธออยู่ไหน อติพรเป็นอะไรเป็นอติพร โอเค
อติพร
อติพรเธออยู่ไหน พี่อติพร
เอาสิสิหาเที่ยอยากจอดตลาดเป็นดอก หาแนวมาไว้ให้บอสซื้อหยังมาไว้ให้เรา
อย่าล้างนะ ฝนสิตก
อ้าวสวัสดีครับ
ฝนสิตก
สุดเที่ยวข่อยล่างฝนก็ตกกันล่ะ
<laughs>
ก็เลยมาล่างให้มันตกมาดิ ก็เลยมาล่างให้มันตกเพราะว่า มันนอนย่างเฮ็ดหน้าแล้วเนาะ
ลำเพลินไอดอลโซ
มีอะไร
เอ้า
ก็ว่าบ่อยากเห็นข่อยพะนะ
ไผเกาะ
ก็ว่าบ่อยากเห็นหน้าข่อย
บ่อยากเห็นตัวเราสิได้จ่ายเงินเนาะ <laughs>
ต้องโทษเจ้า
เป็นหยัง
เจ้าพายเฮ็ด
ได้แหะล้านพู้นเนาะ ได้ยินบ่
ฮะ
ได้แหะล้านพู้นเนาะ
ข่อยบ่ทันเบิ่งเด่น
ฮะ
ข่อยบ่ทันเบิ่ง
ให้แล้วบ่
บ่
น่ะ
บ่ทันได้
ได้เกือบล้านพู้นเนาะ ก็โพดก็
แรงยังสิฮอดล้านเด้อนี่
ฮะ
แรงยังสิไปฮอดล้านพุ่นน่ะ
อีกเก้าแสนเก้าฮอดล้าน <laughs> เบิกได้เด้อเงินน่ะบ่ อู้ย ค่ำค่ำแลงลง
บ้านก็เปิดเบิ่ง
ตีสามตีสามผมได้ออกไปส่งอยู่ปากทาง
ทั้งเบิ่งทั้งหัวขวน
สิกินข้าวปุ้นนี่ล่ะ ไปโลด หากินข้าวปุ้น
โคตรสุดยอดเลยเงาเสียงเพลงเนี่ย
ตายอยู่
น้ำยาปลากระป๋องง่ายๆเด้อเพื่อน
อืม
เนี่ยก็บอก
บินน้ำมันทั้งปีเลยดิ
เขาเฮ็ดน้ำยาปลากระป๋อง เฮ้ย
เอา
เอ๊ะใส่ถุงไว้ให้ตัวรถ
เฮ้ย พี่เปียวว่าช่วงละไอ้ยังก็ช่วงท้ายที่พี่เปียว
เป็นยังไง
ไอ้ยังว่าไอ้ยังก็มันคือดังไอ้ยังจะว่าว่าหั่น
เออบัดยามไปเลี้ยวรถน่ะแหม่มันคือจังเป็นดังๆมันเป็นน้ำหยัง
อืม
ปวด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 
ปวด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 
แมนแมน
แมนที่เอาไปเช็คก็คือ ที่ของงบประมาณซอกก็คือจะเอารถเนี่ย ไปใส่ลูกปืนล้อหน้าปีนี้มันครบรอบแล้วห้าปีแล้ว
หนูก็ว่าอยู่
แม่
ดัง
ขับออกมา
หาปี
ปวดปวดปวดอีหลีล่ะ
มื้อเช้านี่มันพอตาเลี้ยวหมุนพวงมาลัยปุ๊บมันดังปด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 โลดมื้อเช้านี่
แมนมันจะดังปวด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 แมน มันเพิ่งจะดัง
หนูเลยว่าว่าสิถามพอหยุดอยู่ว่ามันเป็นหยังแต่นี่มันก็ดังจังซั่น
นั่นเราจะไปเช็คเมื่อเลยเมื่อนั้นเราไปเช็คก็บ่มีเวลา แล้วก็ฟิล์มสิใส่อั่นใส่ฟิล์มใหม่เพราะว่ามันหลอกเป็นมาเดียวก็เห็นหงล่ะ
ไม่ค่อยบอกแล้ว
แจ้งเราไปรถเดี๋ยวสิไปให้สร้าง
บัดนี้อันนั้น มันก็เป็นหนาสูงสูง
ไหน
ตู้มันหนักแค่นเตี๋ย
เปลี่ยน
มันยังสีตัวใดไหมสองสี่ศูนย์ไหม
บ่ ไปเนี่ยเบิ่งเอาก็ยังแหงแท้
สูง มันสูงกว่าขั้นบนบนที่เขา
สูงก็
แม่น
ออกไม่แม่มันสูงกว่า
อ่ะพบกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
นี่โนมันต่ำอยู่มันสิ
แม่น
ครับ
อยู่แต่ว่าบัดอันแล้วมันหนักตู้
สวัสดีครับผม